ไปไสน้อยาย
โอ้ ยายจะไปสับหน่อไม้จ้า มาเฮ็ดหน่อไม้ดอง มันออกยาวแล้วบาดนี้ เป็นมะพร้าวแกงซะบ่ หวัดดีจ้า แม่พรสิมาสับหน่อไม้ก่อนเด้อจ้า เบิ่งหน่อไม้แน่พุ่น พุ่นนะ แม่พรสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง แม่พรสับหน่อไม้บ่ได้ยากเลยจ้ะ แม่พรไปเฮ็ดหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มก่อนเด้อ หน่อใหญ่บ่จ้า โอ้ โอ้ ต้นนี้ต้องเอาเสียมสับเอา เลยจ้ะ นั่น มีแต่หน่อไม้ใหญ่ๆ พุ่นน่ะ ห้วย อันนี้พะลงยาวได้แนวใด โอ้ย มีแต่หน่อยาวๆ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ยาวไวอยู่ ทำนี่ก็พอแล้ว อันนี้เอาไว้นี่นอกกอนี่ กินกลางคืนทาไว้นอกกอ เนี่ยใส่กระตากันเด้อ เดี๋ยวมาเฮ็ดหน่อไม้ดอง หน่อไม้บ่อึด ฟันถิ่มว่าซั่น อ้าว พ่อใหญ่ไป เมือบัดนี้ ปอกหน่อไม้ก่อนเด้อจ้า เฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองใส่ขวดไว้ ไปต้อนพี่น้อง ไผมากะต้อน
ไปกินยาม
ไผซื้อกะขาย
ไปกินยามแลง
ไปกินยามมันอึดมันบ่มีพุ้นละจ้า แต่หน่อไม้แม่พรน่ะมันออกเบิดตลอดปี ไผลืมแล้งอันนี้ สะออนแต่หน่อมัน คุมื้อบ่ต้องไปหาป่าดอก ปลูกเอง หน่อมันก็ใหญ่แท้นะ ปลูกเอง บ่ต้องไปหาป่า ปลูกกอสองกอก็เหลือกินแล้วจ้ะ นะจ้ะ โอ้ย สะออนหน่อไม้ ไผ่ตรงลืมแล้ง เพิ่นว่า เป็นตลอดปี ตกเดือน 3 เดือน 4 มาก็เริ่มเป็นแล้วจ้ะ เป็นก็เป็นจนพุ้นละ เกี่ยวข้าวแล้วพุ้นละ ฝานใหญ่ก็ได้ ฝานน้อยก็ได้ บัดเฮาไปแช่คืนหนึ่งสองคืนแล้วมันก็อ่อนแล้วบัดนี้ แช่น้ำเกลือเด้อจ้า บัดนี้เฮ็ดหน่อไม้สับได้บัดนี้ เด้อจ้า ใส่เกลือเด้อจ้า สิแช่น้ำเกลือ หน่อไม้ซ้ำนี่แหละจ้า ก็สิใส่สองกำมือเนี่ย แช่ซื่อๆ เด้อจ้า แช่น้ำ อันนี้ก็คือน้ำซาวข้าว น้ำข้าวหม่าเด้อจ้า น้ำข้าวหม่าเด้อจ้า นี่ข้าวสารหน่อยหนึ่งเด้อจ้า แช่นำกันจ้ะ วันนี้ก็ซาวน้ำเด้อจ้า ซาวเกลือ น้ำเกลือ น้ำซาวข้าวเฮานี่แหละ แช่จักสองคืนเด้อจ้า จั่งเอาออกให้มันสะเด็ดน้ำแล้วเฮาจั่งมาคั้นใส่เกลืออีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า นี่เฮาแช่น้ำหมักไว้ก่อนสองคืนจ้า อย่าลืมเด้อจ้า จะนำมาติดตามเบิ่งแม่พรอีก แม่พรสิกรอกขวดให้เบิ่ง อย่าลืมเด้อค่ะ เอาแช่ไว้สองคืนจ้า บัดนี้ได้ที่แล้วจ้า แม่พรละสิคั้นก่อนเด้อจ้า คั้นใส่กับเกลือ แล้วเอาน้ำเฮานี่แหละ น้ำกินเฮานี่แหละใส่ละคั้นจ้า คั้นให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วก็จั่งสิบรรจุขวดไว้กินยามมันบ่มีหน่อไม้จ้า มื้อนี้แม่พรเฮ็ดเป็นฝานใหญ่ๆ แกงใส่ปลา แกงใส่หยังก็ได้ค่ะ อย่าสู่ให้เค็มหลายเด้อจ้ะ มันสิบ่แซ่บ วันนี้ก็เอาน้ำเข้ามาเด้อจ้ามาคั่นน้ำกัน น้ำเฮาแช่ข้าวเหนียวนะจ้า มาคั่นใส่กัน เพื่อความ บ่ให้มันแหลมันดำแต่ให้มันท่วมน้ำเด้อจ้า แล้วก็ใส่ข้าวสารจักหน่อยบ่ให้มันเปื่อยจ้า คั่นให้มันเข้าเด้อจ้า ถ้ามันบ่เข้ามันบ่ได้ ตักเอาน้ำเฮานี่แหละใส่ โอ้ยเป็นตาแซ่บจ้ะ ใส่เกลืออีกก่อนเด้อจ้ะยามมันบดนัว ใส่พอประมาณเด้อจ้า แม่พรบ่ได้ตวง กะว่าเฮาเฮ็ดกินได้ใส่ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นล่ะจ้ะ สะอาดได้จ้า เฮาก็แช่แล้วก็ล้างน้ำซะก่อน แช่2 คืนพุ่นเด้อจ้า แม่พรสิกรอกขวดเด้อค่ะบัดนี้ กรอกได้คือกันนะจ้ะ ฝานใหญ่ฝานน้อยกรอกได้คือกัน เวลาแกงไผก็บ่ได้ขวดไว้ดอกเนาะจ้าก็ตัดขวดโลดจ้ะ แม่พรเฮ็ดฝานใหญ่ เพื่อสิได้แกงกะทิกับกระดูกหมูแซ่บจ้ะ แม่พรเฮ็ด2รุ่น เฮ็ดสับฝอยๆแน่เพื่อเฮาสิซุปหน่อไม้ส้ม เฮ็ดฝานใหญ่ไว้ถ้าแกงปลาใหญ่นำแกงกระดูกหมูพร้อม โอ้เป็นตาแซ่บจ้า แม่พรมีแต่เฮ็ดใส่ถังไว้เด้อจ้า บัดนี้ลูกสาวสั่งว่าให้เฮ็ดใส่ขวดแม่พรก็สิใส่ขวดลองเบิ่ง ไปซื้อเขาก็แซ่บอยู่ดอกจ้าหากบ่เท่าเฮาเฮ็ดเอง เพราะว่าเฮามีสวนหน่อไม้เฮาก็สิปาให้มันยาวเฮ็ดหยังยามนี้เฮาก็เฮ็ดหน่อไม้ดองไว้ หน่อไม้ก็บ่หลายดอกจ้า5-6 กอ แต่บาดมันออกแล้วมันก็ออกหลายจ้า ต้องการสั่งเด้อจ้า ขวดหนึ่งก็บ่ได้น้อยเด้อจ้า แกงเทื่อเดียว ถ้าเฮาเอาใส่ถุงใส่ถังไว้น่ะ ถ้าเฮาเปิดแล้วมันสิ ถ้ามือร่วง ถ้าเป็นหยังแหละมันสิดำจ้า อันนี้แกงเทื่อเดียวพอดีเลยจ้า นี่จ้า นี่เฮาก็ตักน้ำใส่เลยจ้า บัดนี้เฮาเอาขนาดนี้เลยจ้า ไม้อ่อนคักขนาดจ้า นี่ก็ปิดฝาเลยจ้า ปิดฝา ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า